สวัสดีครับ ก็พบกันในช่องฟ้าลั่นชาแนลนะครับ ขออนุญาตพามาดูดวงของคนวันจันทร์นะครับ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ขออนุญาตไปพร้อมกันเลย ไพ่ใบแรกนะครับ จะบ่งบอกถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ ใบที่สองจะเกี่ยวข้องกับการงานนะครับ และใบที่สามจะเป็นเรื่องของความรักนะครับ ขออนุญาตไปด้วยกันพร้อมๆกันเลย ใบแรกของชาววันจันทร์นะฮะ ชาววันจันทร์ในใบแรก เอาละ พระวิษณุกรรมครับ ในใบแรกคือพระวิษณุกรรมครับ นะครับ เป็นไพ่แห่งผู้สร้างอย่างแท้จริงตลอด สิบ วันจากนี้นะครับ หลายๆคนกำลังเป็นผู้สร้าง เป็นเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ สำหรับการเงินนะครับ สถานการณ์แห่งการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นเหรอครับ เทพ เทพจันทร์ฮะ เป็นช่วงแห่งความกังวลใจ อาจจะมีความกังวลใจนะฮะ กับกำ- กำลังมีเรื่องที่ต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ในเรื่องของความกังวลใจเอ่ยอะไรเอ่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ความรักเป็นช่วงแห่งการมุ่งมั่นนะครับ ความมุ่งมั่น ความอดทนต่างๆ พระโคนนทินะครับ ก็ต้องยอมรับว่าชาววันจันทร์ตลอด สิบ วันที่กำลังจะมาถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบแรกนะครับ ที่เริ่มในเรื่องของการงานทั่วไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่างๆ คุณเป็นผู้สร้างในช่วงนี้ฮะ สิบ วันน่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นสำหรับชาววันจันทร์ และอันนี้เป็นไพ่ประจำวันจันทร์อยู่แล้ว เกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรงเลย สำหรับชาววันจันทร์ คิดใคร่ครวญให้ดีสำหรับเรื่องของการเงินวางแผนดีๆนะฮะ สิบ วันนี้นะครับ สิบ วันนี้วางแผนให้ดี พระโคนนทิในเรื่องของความรักครับ ในเรื่องของความรักเป็นเรื่องสถานการณ์แห่งการได้จับตามอง เป็นช่วงแห่งความอดทน ความมุ่งมั่น การไปอย่างถูกต้องต่างๆนะครับ หรือเป็นช่วงที่กำลังเหน็ดเหนื่อย กำลังหาที่พักพิงใจที่ดีเกิดขึ้นก็ว่าได้นะครับ สถานการณ์ต่างๆจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ชาววันจันทร์ลองไปดูกันนะครับ สถานการณ์ภาพรวมต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นตลอด สิบ วันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยพระรามแผงสอนครับ อันนี้คือพระรามแผงสอนเป็นไพ่แห่งความสำเร็จคุณ สิบ วันนี้ ชาววันจันทร์น่าจะมีเรื่องดีนะ ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยหลายเรื่องที่กำลังตัดสินใจนะครับ หลายเรื่องที่กำลังตัดสินใจอยู่ น่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น การตัดสินใจแบบมุ่งมั่น ชนิดเรียกว่าปัจจุบันทันด่วน หลายเรื่อง เอ่อ กำลังตัดสินใจแล้ว พระรามแผงสอนถ้าเล็งเป้าหมายได้ดีนะครับ ถ้าเล็งเป้าหมายได้ดี น่าจะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น นะครับ สำหรับชาววันจันทร์ในช่วงตลอด สิบ วันนี้ ต้องตัดสินใจดีๆนะครับ พระรามแผงสอนถ้าเล็งเป้าหมายดีทุกอย่างจบข่าว นะครับ ขอฝากไว้นิดนึงในเรื่องของเอกสารต่างๆ อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของเอกสารเป็นพิเศษครับ พญาพาลีจับบูสกัน อันนี้เป็นของแถมนะฮะ ขออนุญาตแถมนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและเรื่องของการเซ็นเอกสารต่างๆนะครับ ท่านที่เกิดวันจันทร์ ฝากไว้สักนิดนึง ใครที่จะต้องลงลายเซ็นอ่านเอกสารดีๆ สัญญงสัญญาดีๆ หลายท่านกำลังดิ้นรนเพื่อหาทางออกนะครับ ฉะนั้นผมฝากในเรื่องของเอกสารต่างๆด้วยการเซ็นอะไรต่างๆตลอดสิบวันนี้อยากให้พิจารณาให้ดีโดยภาพรวมถือว่าโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามในช่อง ฟ้าลั่นชาแนล กำลังกลับมาในทุกช่องทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากคอมเมนต์ได้นะครับใครที่ยังมีสงสัยหรือปัญหาใดๆสามารถ บอกได้นะครับยินดีอย่างยิ่งสุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะฮะผลิตภัณฑ์นะครับขออนุญาตนิดนึงเฮิร์บไทยนะครับมาด้วยเหมือนกันไม่ได้ขายของนะฮะแต่ขออนุญาตบอกว่าของดีเราต้องบอกต่อนะครับฝากไว้ตรงนี้ด้วยสำหรับช่องฟ้าลั่นชาแนลฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ